เพื่อนยาก EP ที่14 นิ้วใหญ่เทอะทะของเลนนี่ ขยำไปบนผมเผ้าของหล่อน นี่อย่าทำผมของฉันยุ่งสิ หล่อนว่า
นุ่มเหลือเกิน
เลนนี่ว่าแล้วก็ขยำรุนแรงยิ่งขึ้น
นุ่มจริงๆ
ดูสินายทำผมของฉันยุ่งหมดแล้ว แล้วหล่อนก็ร้องโวยวายขึ้นมาอย่างโกรธเกรี้ยว หยุดเดี๋ยวนี้นะนายทำผมของฉันยุ่งหมดแล้ว หล่อนสะบัดหัวไปมา แต่นิ้วของเลนนี่ก็ยังเกี่ยวพันและเกาะติดกับเส้นผมของหล่อน ปล่อยนะ หล่อนร้องขึ้น ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ เลนนี่ตกอยู่ในสภาพหวั่นวิตก ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว หล่อนทำท่าว่าจะส่งเสียงกรีดร้องออกมา มืออีกข้างหนึ่งของเลนนี่จึงตะปบลงที่ปากและจมูกของหล่อน
อย่า กรุณาเถอะ
เขาวิงวอน
กรุณาอย่าทำอย่างนั้น ยอดคงจะต้องหัวเสียแน่ๆ
หล่อนดิ้นสะบัดอยู่ใต้มือทั้งสองของเขาอย่างรุนแรง เท้าของหล่อนเตะถีบไปบนหญ้าฟาง พร้อมกันนั้นก็พยายามดิ้นพลิกไปมาเพื่อให้หลุดเป็นอิสระ ภายใต้ฝ่ามือของเลนนี่ มีเสียงกรีดร้องที่ถูกปิดกั้นไว้เล็ดลอดออกมา เลนนี่เริ่มร้องด้วยความตื่นตระหนก
กรุณาเถอะ อย่าทำอย่างนั้น
เขาวิงวอน
อย่าจะหาว่าผมทำเรื่องเลวร้าย แล้วก็จะไม่ยอมให้ผมเลี้ยงกระต่าย
เขาขยับมือเล็กน้อยให้แน่นขึ้น แต่เสียงร้องอันแหบห้าวของหล่อนก็เล็ดลอดออกมาได้อีก โทสะของเลนนี่จึงปะทุขึ้นมา
บอกว่าอย่า
เขาว่า
ผมไม่ต้องการให้คุณร้อง คุณจะทำให้ผมต้องยุ่งยากเดือดร้อนเหมือนอย่างยอดว่าไว้ คุณอย่าร้องนะ
หล่อนยังคงดิ้นสะบัด ดวงตาเบิ่งกว้างด้วยความสะพรึงกลัว เขารู้สึกโกรธขึ้นมาอีกจึงเขย่าสะบัดหล่อน
คุณอย่าร้องนะ
เขาว่าพลางเขย่าหล่อนอีก ร่างของหล่อนดิ้นสะบัดเหมือนปลาแล้วก็แน่นิ่งไป เพราะเลนนี่ทำคอของหล่อน หักเสียแล้ว เขาก้มมองดูหล่อน ค่อยๆเคลื่อนมือที่อุดปากหล่อนเอาไว้ออก แต่หล่อนก็ยังคงนอนนิ่ง
ผมไม่ต้องการทำร้ายคุณ
เขาว่า
แต่ถ้าคุณร้องตะโกน ยอดคงจะต้องหัวเสียแน่
เมื่อหล่อนไม่ตอบรับหรือเคลื่อนไหวแต่อย่างใด เขาจึงก้มลงไปพิจารณาดูหล่อนใกล้ๆ เขาจับแขนของหล่อนยกขึ้นและปล่อยให้ตกลงไป ชั่วขณะหนึ่งที่เขาดูเหมือนจะรู้สึกตื่นตระหนก แล้วก็กระซิบกระซาบขึ้นมาด้วยความตกใจกลัว
ฉันทำเรื่องเลวร้าย ฉันทำเรื่องเลวร้ายอีกแล้ว
เขาคุ้ยเอาหญ้าแห้งขึ้นมาจนปิดคลุมร่างกายบางส่วนของหล่อนเอาไว้ จากภายนอกของโรงนา มีเสียงโห่ร้องของผู้คนและเสียงเกือกม้ากระทบกับหลักโลหะดังขึ้นสองครั้งซ้อน เป็นครั้งแรกที่เลนนี่รับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายนอก
ฉันไม่ควรทำอย่างนี้เลย เดี๋ยวคงจะต้องหัวเสียแน่ๆ และ เขาสั่งไว้ว่า ให้ไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ จนกว่าเขาจะไปหา เขาจะต้องหัวเสียแน่ อยู่ในพุ่มไม้ จนกว่าเขาจะไปหา เขาสั่งไว้อย่างนั้น
เลนนี่ขยับตัวลุกขึ้น มองดูร่างที่ปราศจากลมหายใจของหญิงสาว ลูกหมานอนอยู่ข้างๆกายหล่อน เลนนี่จับมันขึ้นมา
ฉันจะเอามันไปขว้างทิ้ง
เขาเอ่ยขึ้น
เพียงเท่านี้ก็เลวร้ายมากพอแล้ว
เขาเอาลูกหมายัดเข้าใต้เสื้อคลุม คลานเข้าไปที่ฝาผนังโรงนาแล้วเพ่งออกไปทางรอยปริแยก มองดูผู้คนที่กำลังทอยเกือกม้ากันอยู่ จากนั้นก็คลานอ้อมไปทางรางหญ้าท้ายสุดแล้วหายลับตาไป เวลานี้ ลำแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องลอดเข้ามาเคลื่อนสูงขึ้นไปบนฝาผนัง แสงในโรงนาอ่อนสลัวลง เมียของเคอรี่นอนหงายอยู่ มีหญ้าแห้งปกคลุมร่างกายบางส่วน ภายในโรงนาเงียบสงบ ความเงียบของยามเย็นปกคลุมไปทั่วท้องทุ่ง แม้แต่เสียงกระทบของเกือกม้ากับหลักโลหะหรือเสียงของบรรดาคนหนุ่มที่กำลังเล่นกันอยู่ก็ดูเหมือนจะเบาลง อากาศในโรงนามืดสลัวลงเร็วกว่ายามกลางวันของข้างนอก ตรงบริเวณคอกท้ายสุด มีสุนัขตัวเมียพันธุ์เชฟเพิร์ดเข้ามาป้วนเปี้ยน ตัวมันลีบ ยาว นมใหญ่ห้อยทงเทง เมื่อจวนจะมาถึงลังซึ่งเป็นที่อยู่ของลูกหมา มันก็ได้กลิ่นอายของความตายจากร่างเมียของเคอรี่ ขนบนสันหลังของมันตั้งชัน มันร้องครางหงิงหงิง เดินมุดหัวเข้าไปในลัง แล้วกระโจนเข้าไปอยู่รวมกับลูกๆ ร่างเมียของเคอรี่ ถูกฟางหญ้าเหลืองปิดคลุมไว้ครึ่งหนึ่ง ความหยาบช้า ความเจ้าเล่ห์เพทุบาย ความเจ้าอารมณ์ ความกระหายต่อความสนใจ ล้วนสูญสลายไปจากใบหน้าของหล่อน หล่อนดูสะสวยเรียบเรียบ ดวงหน้าอ่อนหวานและเยาว์วัย เวลานี้แก้มกับริมฝีปากที่ทาสีแดงเอาไว้ ทำให้หล่อนดูเหมือนกับว่ายังมีชีวิตและกำลังเคลิ้มหลับอยู่ ผมพับที่ม้วนเป็นหลอดเล็กๆกระจายอยู่บนหญ้าที่รองรับหัว ริมฝีปากเพเยอขึ้นเล็กน้อย เวลาผ่านไปพักใหญ่ จากบริเวณมุมของคอกสุดท้าย เสียงของตาเฒ่าแคนดี้ก็ดังขึ้น
เลนนี่
เขาร้องเรียก
เลนนี่นายอยู่ในนั้นหรือเปล่า ฉันคิดคำนวณอะไรออกมาได้อีกแล้วล่ะ ฉันอยากจะบอกนายว่าเราทำอะไรได้บ้าง เลนนี่
ตาเฒ่าแคนดี้ปรากฏตัวขึ้นในบริเวณมุมของคอกสุดท้าย
เลนนี่
เขาตะโกนเรียกซ้ำ แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงัก ตัวเกร็งขึ้นมาในทันที เขาเอาข้อมือที่กลมมนถูกับหนวดเคราหยาบแข็งสีขาว
ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ในนี้
เขากล่าวกับเมียของเคอรี่ แต่เมื่อหล่อนไม่ตอบ เขาจึงก้าวเข้าไปใกล้
คุณไม่ควรเข้ามานอนในนี้
เขาพูดอย่างไม่สู้จะพอใจ แต่เมื่อเข้าไปถึงข้างกายหล่อน
โอ้พระเจ้าช่วย
เขาเหลียวมองไปรอบข้างอย่างอับจนปัญญา พลางถูหนวดเคราของตนเอง จากนั้นก็กระโจนลุกขึ้นและออกไปจากโรงนาอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วครู่เดียว แคนดี้ก็กลับมาพร้อมกับยอด นายอยากให้ฉันดูอะไร ยอดเอ่ยถามขึ้น แคนดี้ชี้ไปที่เมียของเคอรี่ ยอดจ้องมองดู เกิดอะไรขึ้นกับหล่อน เขาเอ่ยถามขณะก้าวเข้าไปใกล้ แล้วเขาก็ต้องอุทานคำเดียวกับแคนดี้ โอ้ พระเจ้าช่วย เขาคุกเข่าลงข้างๆหล่อน เอามือวางทาบลงบนหัวใจ สักครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นยืนช้าๆ ด้วยอาการแข็งเกร็ง ดวงหน้าของเขาแข็งกระด้างราวกับท่อนไม้ ในตาก็พลอยกระด้างไปด้วย
ใครทำหล่อน
แคนดี้ถามขึ้น ยอดมองดูเขาด้วยดวงตาเย็นชา นายคิดไม่ออกเลยเหรอ เขาย้อนถาม ทำให้แคนดี้นิ่งอึ้งไป ฉันควรจะรู้เสียแต่แรก ยอดพูดขึ้นอย่างท้อแท้สิ้นหวัง ฉันคิดว่าฉันควรจะคิดได้ตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วคราวนี้เราจะทำยังไงกัน
แคนดี้ถามขึ้น
เราจะทำยังไง
ยอดใช้เวลาอยู่นานในการคิดหาคำตอบ ฉันคิดว่าเราควรจะบอกให้พวกเขารู้ และคิดว่าเราควรไปตามหาเขา เอามาขังไว้ เราไม่สามารถปล่อยให้เขาหนีไป เพราะว่าเจ้างั่งนั้นคงจะต้องอดตายแน่ แล้วเขาก็พยายามที่จะปรับใจตัวเอง บางทีพวกเขาอาจจะจับเลนนี่มาขังเอาไว้ ซึ่งนั่นจะเป็นการดีสำหรับเขา แต่แคนดี้พูดอย่างตื่นตระหนก
เราควรจะปล่อยให้เขาหนีไป นายไม่รู้จักคนอย่างโคลี่ โคลี่คงจะต้องจัดการกับเขา โคลี่จะเอาเขาตายแน่
ยอดมองดูริมฝีปากของแคนดี้ ใช่ เขาเอ่ยขึ้น ถูกแล้วล่ะ เคอรี่คงจะทำอย่างนั้น และพวกคนหนุ่มอื่นๆด้วย แล้วเขาก็หันกลับไปมองดูเมียของเคอรี่ แคนดี้พูดขึ้นด้วยความหวาดหวั่นพลั่นพรึง
แล้วนายกับฉัน ยังจะซื้อที่ดินผืนเล็กๆนั่นได้อีกหรือเปล่ายอด นายกับฉัน จะไปอยู่ในที่ที่นายอยู่นั่นได้อีกหรือเปล่ายอด เราทำได้หรือเปล่า
ก่อนที่ยอจะทันได้ตอบคำถาม แคนดี้ก็คอตก ก้มหน้ามองดูย่า เขารู้คำตอบแล้ว ยอดเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันคิดว่าฉันน่าจะรู้เสียแต่แรกแล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าเราคงจะไม่มีโอกาสทำได้ เขาชอบฟังเรื่องที่ว่านี้มาก จนฉันเองก็คิดไปว่า เราคงจะทำได้
แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จบสิ้นลงเหรอ
แคนดี้ถามยังไม่สู้จะพอใจ ยอดไม่ตอบคำถามของเขา แต่กลับพูดขึ้นว่า ฉันคงจะทำงานไปเดือนหนึ่งหนึ่ง ครบเดือนก็รับค่าจ้าง50 เหรียญของฉัน และไปนอนแช่ในซ่องไหนสักแห่งหนึ่งตลอดทั้งคืน หรือไม่ ก็นั่งแช่อยู่ในบ่อน จนกระทั่งทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน จากนั้นก็ค่อยกลับมาทำงานต่ออีกเดือนหนึ่ง เพื่อรับเงินค่าจ้างอีก50 เหรียญ
เขาเป็นคนดี ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรอย่างนี้เลย
แคนดี้เอ่ยขึ้น ยอดยังคงจ้องมองเมียของเคอรี่ เลนนี่ไม่ได้ทำไปโดยเจตนา เขาพูด ทุกครั้งที่เขาก่อเรื่องเลวร้ายขึ้นมา เขาไม่เคยเจตนาที่จะทำมันเลย เขายืดตัวขึ้น หันกลับมามองแคนดี้ เอาล่ะฟังนะ เราจะต้องบอกให้คนอื่นๆรู้ ฉันคาดว่าพวกเขาคงจะไปเอาตัวเลนนี่กลับมา พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น บางที พวกเขาอาจจะไม่ทำร้ายเลนนี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาทำร้ายเลนนี่ คราวนี้ นี่ฟังนะ พวกนั้นอาจจะคิดว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ฉันจะกลับเข้าไปในโรงเรือน แล้วอีกสักพักหนึ่งหรือ 2-3 นาที นายจึงค่อยไปบอกพวกเขาให้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับหล่อน แล้วฉันเองจะค่อยตามเข้ามา เหมือนกับว่าไม่ได้มาเจอเหตุการณ์นี้ก่อน นายจะทำอย่างนั้นได้ไหม คนอื่นๆจะได้ไม่คิดว่าฉันเกี่ยวข้องด้วย แคนดี้ตอบว่า
ได้สิยอดฉันจะทำอย่างนั้น
ตกลง ให้เวลาฉันสัก 2-3 นาที แล้วนายจึงค่อยออกไปบอกให้คนอื่นข้างนอกรู้ ทำเหมือนกับว่านายเพิ่งมาพบเจอเขา ฉันจะไปแล้วนะ พูดเสร็จยอดก็หันหลังเดินออกไปจากโรงนาอย่างรวดเร็ว แต่เท้าแคนดี้เฝ้ามองดูเขาเดินออกไป เขาเหลียวหันไปมองเมียของเคอรี่อย่างท้อแท้สิ้นหวัง แล้วความทุกโศกกับโทสะของเขาก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเป็นคำพูด
แก นางผู้หญิงโสโครก
เขาเอ่ยขึ้นอย่างเกลี้ยกล่อม
แกน่ะเป็นคนก่อเรื่องเองใช่ไหม ฉันคิดว่าแกคงจะรู้สึกยินดีมากแล้วสิ ทุกคนต่างก็รู้ว่าแกเป็นตัวก่อเรื่อง แกไม่เคยมีอะไรดี และเดี๋ยวนี้แกก็ไม่มีอะไรดีนางผู้หญิงชั่วช้าสามาน
เขาฟูมฟายน้ำมูกน้ำตาไหล เสียงสั่นเครือ
ฉันสามารถที่จะถอนหญ้าพรวนดินในสวน ล้างจานชามให้พวกเขา
เขาหยุดเว้นระยะ และพูดต่อไปด้วยเสียงสูงๆต่ำๆอย่างมีจังหวะจะโคน พูดทวนถ้อยคำเก่าๆว่า
หากว่ามีคณะละครสัตว์ หรือการแข่งขันเบสบอล เราก็สามารถที่จะไปดูกัน เพียงแค่พูดว่า งานการละ จ้างมันเถอะ และก็พากันไป ไม่ต้องขออนุญาตใคร แล้วพวกเขา ก็จะเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ ในฤดูหนาว เตาผิงเล็กๆและเมื่อฝนตก เราก็จะเอาแต่นั่งอยู่ในบ้าน
ดวงตาของเขาพล่ามัวไปด้วยหยาดน้ำตา แล้วเขาก็หันหลังให้ เดินออกไปจากโรงนาอย่างอ่อนระโหยโรยแรง พลางยกข้อมือที่กุดด้วนขึ้น ถูกับหนวดเคราเส้นแข็งๆ